ปีนี้ต่างปีกายเด้อบาดนี้
สวัสดีเด้อ
ว้า ว <laughs> น้องแดงคนใหม่พี่น้องเอ้ย เนื่องเวนมีเข่าบัดนี้ เป็นแมวหรือว่าเป็นแม่เสือสาวอันนี้นะ ฮะ ต่างอยู่เด้อน้องข่อย ใครจะได้อันย้ายถิ่นฐานไหนเนาะห่วยเป็นคนใหม่แล้วบัดนี้
อืม
อ่าทางพุ่นเพิ่นก็ดำนาเนาะผม ยามหายยามนาพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนเนาะกับพ่อพ่อกับสว่างอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับพ่อพ่อกับสว่างตอนนี้เนาะก็อยู่เพื่อนน้องแดงอีกคือเก่าเนาะ นับมือจอจันเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ มื้ออื่นก็วันจันทร์โอ้ยเนาะคิดฮอดน้องแดงเด้ใกล้ น้องแดงที่ จากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จากอันเฮือนเพิ่นว่าฉันจะบ่ได้จากไปแนวอื่นดอกเนาะจากเฮือนเพิ่น คิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสว่างสิ เข้าไปถามความรู้สึกเพิ่นก่อนเนาะว่า ใกล้ ฮอดมื้อมาแล้วเนาะความรู้สึกเพิ่นเป็นจังไดเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาน้องแดงกันเลยเนาะ ปีนี้ต่างปีกายเด้อบาดนี้
สวัสดีเด้อ
ว้า ว <laughs> น้องแดงคนใหม่พี่น้องเอ้ย เนื่องเวนมีเข่าบัดนี้ เป็นแมวหรือว่าเป็นแม่เสือสาวอันนี้นะ ฮะ ต่างอยู่เด้อน้องข่อย ใครจะได้อันย้ายถิ่นฐานไหนเนาะห่วยเป็นคนใหม่แล้วบัดนี้
อืม
<laughs> เจ้าอย่าเสือเวนเด้อ ได้ยินว่าเพลงว่าอย่าเสือเวนนะ
เลย
อย่าเวนว่าแต่ตัวเองยังงามห่วย เฒ่าข้างโคกบัดนี้ เสือเวนเนาะ ประโยคน้องแดงพี่น้องเอ้ย กินได้บ่ข้าวอะ
กินแล้ว
ได้เอ่ยซื้ออันใส่กรอกกับเนี่ย ปิ้งหมูบ่ บ่ได้พิษพยาธิจะบ่แบบนี้
บ่
เออ
เจอละลาย
เห็นว่าพิษพยาธิลงข่าวเจ้า อืม ให้เตะให้มัดทรงผมให้งามแท้
<laughs> มัดเอง
มัดเอง
บ่แบบเห็นแบบ เห็นแบบเขาเขาแบบ แบบเขาอันแอด ติ๊กต็อก เขามาเกาผมอะนะ
อืมเห็นน่ะมันงาม
แม่น
คือคืองามแท้ทรงนี่วะติ
แม่น ก็เลยว่าสิเกาลองเบิ่ง
เออถ่ายรูปแล้วบ่
บ่
เออยันว่า
ยังบ่ได้ถ่าย
<laughs> เออเนาะ เกลือแล้วบ่ข้าวแมวนะ ทาง เอฟ ซี ก็เป็นห่วงยันแมวเจ้าบ่ได้กินข้าวถามยามใดก็ว่าบ่ได้ยังบ่ได้กินข้าวว่ะน้องแดงนึ่งข้าวอยู่บ่วะ
เกลือแล้ว นิ่งหาเฮาเกลือแล้ว
อืม
มันบ่มีมันกินแน่
ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงแมวน้องแดงพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วจักโตแมวนะ
สอง
สอง อืม งัวไปผูกเรียบร้อยเลย
แม่นว่าอยู่
อ่า น้องแดงคนใหม่พี่น้อง มาบัดนี้เนาะมีเข่า <laughs> มื้อนี้วันหยังน้องแดง
มื้อนี้วันอาทิตย์
มื้ออื่นวันจันทร์เนาะ
แม่น
เป็นจังไดในความรู้สึกเจ้าบัดนี้ยามมอโจจันเข้ามาเลย
ก็ ก็ สิเมื่อใจเองอยากเมื่อ
สรุปเรื่องไหนก็สิเมื่อ
อ่า
คันเมื่อบ่ได้ กลับมา
แม่น
อ่า ยืนยันนอนยันว่าสิเมื่ออย่างเดียวเนาะ มีอยู่บ่ห้องน้ำห้องในอยู่ในเฮือนอันอานะ
บ่มี แบบแบบ
อ่า
แบบขุดเอาอัน
เอ่อ
แบบถ่ายหนักกะ
เฮือนเพิ่นยังบ่ได้ก่อบ่ทั้งพื้น
บ่มีก็
อ่า ห้องน้ำห้องในก็สิยากยากแหน่แหละเนาะ
อืม
ก็สิบ่คืออยู่เฮือนน้องแดงปานใด ยังเจ้าเว้าในคลิปว่าอัน คันเมื่อบ้านโคกแล้งคันว่ามีผู้มักผู้อันแม่นมีผู้โอ้ผู้ลมแล้วก็เจ้าก็สิลมบ่
ลมหักแต่เรายังเขาว่าแบบ ไปคอกันนี่เรายังบ่อยากพร้อม
<laughs>
ลมกันไปก่อนหั้นนะ
เออคบหาคบหากันก่อน
เลย
เบิ่งใจกันก่อนว่าติ โอ้น้องแดงนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อจังผมมีเข่าดอกอันนี้
<laughs> เขาหัวเขางัว
อ๋อ ไผสิว่าเขาควายเขางัว <laughs> แมวสิดอกมันจังน่าฮัก <laughs> เพิ่นได้ไปบอกกันในบ่พี่น้อง
จะบอกไปมื้อหนึ่งพู้นแล้ว
เออบอกแต่มื้อนั้น ฉันว่าจะว่ามื้อนี้แหละสิใกล้สิฮอดมื้อมันแหละ หาบอกพี่บอกน้อง น้องแดงคือว่าตำรวจนี่ยังแบบว่ามาให้ความปรึกษาฉันบ่ให้หยังนะ
โดยแบบ แบบเพิ่นให้ ร่วมมือนำ
อืมเพิ่นมาเฮือนจ้ะบ่
บ่แบบโทรนำตู้ซิด
โอ้แล้วเจ้าได้เว้านำ
เราบ่ได้เว้าเพิ่นเว้า
อ่า
เพิ่นโทรมื้อนั้นหั้นแหละ
เออ เพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
ก็ แบบ เพิ่นเว้าว่าอัน แบบให้เด็กหน้าก็แบบ ไปหาแม่ก็ไปได้
อืม ไปหาแม่ก็ไปได้
อืม
ดินไร่ดินนาก็เป็นของเจ้าคือเก่า
แม่ไปก็คือเก่า
ได้ได้ยินได้เป็นจั่งใดบัดนี้
ก็ เราก็เออดีใจประมาณนี้
อืมพี่น้องเอ้ย เนาะน้องแดงเพิ่นก็ดีใจว่าซั่น เอื้อยก็ดีใจนำถ้าว่าเป็นแบบนั้นก็เนาะ
แม่นเขาว่ามันสิเป็นแบบนั้น เขาบ่ให้มันเป็นแบบหยังนะ
อืม
เขาว่ามันสิเป็นแนวนั้นอีหลีได้
อ่า ทางช่อง YouTube มาทายเจ้าแตกตึมๆนี่อันบ่าวเจ้าฮู้เด้อบ่ว่าเจ้าสิสิเมื่ออยู่พุ่นน้องแดง
เพิ่นฮู้แล้วว่าจิตใจเราเองเราอยากเมือเองบ่มีไผห้ามเราได้
เออเพิ่นมาถามเจ้าบ่
โดยเมื่อคืนนี้เพิ่นมาถาม
เออ
เพิ่นมาถามว่า เมืออีหลีบ่
อ่า
เราว่าเมืออีหลีเราว่า อย่าแล้วว่าจิตใจไผจิตใจมันก็ห้ามกันบ่ได้
อ่า อ่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าใดๆเนาะ
แม่นเพิ่นก็ว่าเออเมือก็เมือตามแต่ลูกแต่หลานเพิ่นก็ว่าแบบนี้
อืมพี่น้องเอ้ย เคยคิดว่าทางฮู้แต่ผู้อื่นเนี่ยว่าน้าบ่าวเจ้ายังบ่ฮู้นะย้านเราบ่มีเวลาเบิ่งคลิป
ฮู้คือกันฮู้เบิดแต่แต่ยังบ่ได้ฮู้นั่น
อืม อืม <laughs> เพิ่นก็ฮู้แหล้วเนาะเพิ่นมาถามเจ้าติเมื่อคืนติ
แม่น
ฮะ เพิ่นบ่ได้บอกว่าบ่ว่า คันอยู่บ่ได้ก็กลับมา
เพิ่นก็บอกอยู่ค่ะว่าอยู่บ่ได้ก็กลับมาเด้อก็ว่าแบบนี้ก็เป็นห่วง
อ่า เออเพิ่นก็เป็นห่วงเจ้าอยู่เนาะ เจ้าก็ตอบเพิ่นว่าแนวใดบัดนี้
เราก็ว่า เราก็ว่าเออเราสิมาดอก
อ่า แม่นแหละเนาะอยู่บ่ได้ก็กลับมาคือเพื่อนเฮาคือเก่า
อืม
เมื่อเบิ่งก่อนเนาะคันว่าบ่เมื่อก็บ่ฮู้
แม่น
อยู่พี่บัดว่าอยากเมื่อพุ่นบัดเมื่อพุ่นบัดว่าอยากมาพี่อีกก็มีได้จิตใจเฮาเนาะ <laughs> คือกันกับคนอยากไปหันไปนี่
มันหลายใจหลายอันนั้นหลายบ่อนหลายอันนั้นใดเรา
อ่า
วันเกิดก็อยู่พู้นมันมาเกิดอยู่พี่
อ่า
อยากเมื่อกะป้าทางนี้
อ่า
อยากเมื่อทางนั้น
อืม
ป้าทางนี้อยากเมื่อทางนั้นอยู่
อ่า
มันเมื่อแล้วยังมาทางนี้อีกโอ้ยไม่เป็นไร
โถ่เอ้ยน้องแดงเนาะน้องแดง
จากไปสิมาส่งอีก
เออมันบ่ยากดอกคำว่าเจ้าอยากมานะ
บ่มีไปมาส่งทางนี้สิมา
เอ้ารถสายทางบ่มีบ่
บ่มีเด้เขาบ่ได้กายไปทางนั้น
อืมเนาะสมสิมีแท้ซั่นเนาะ
เขาบ่กาย มันเป็นป่าอ้อยมันเป็นป่ามันเป็นแบบอัน
อืม
เป็นป่าหั้นนะ
อืมอืม
มีอยู่ดอกรถแบบรถไถประมาณนี้เขาออกมาเขาออกให้เบิดนะ
อ่า
เขาก็เที่ยวมาอยู่
อืม บัดนี้เมื่อบัดพุ่นแหล้วถ้าเพิ่นดำไร่ดำนาแล้วพุ่นแหล้วเพิ่นสิมาส่งรถไถเพิ่น คันแม่นอยู่บ่ได้แท้กะ
เขาก็ขี่รถไฟฟ้าแหละมา
เครื่องเจ้าสิมาเบิดบ่ล่ะ แต่ว่าเครื่องเจ้าเอาเมื่อแต่พี่ลายนะรถไฟฟ้าสิเอามาเบิดบ่
เอาก็บ่เอาหลายปานใดเครื่องอะพอได้นุ่งก็
อืม อืม
ยาพอได้กระเป๋าน้อยๆนะ
อ่า
กระเป๋าพอได้รูดซิปซื่อๆ
อ่า เมื่อลงเบิ่งเนาะน้องแดงมันยังกระเป๋าขาวบ่นางนะไก่เจ้านะ
บ่
ปูนโอ้ปูนยังบ่ทันเบิดพี่น้องเอ้ย
บ่
อืม โอ้ไก่ผูน้องแดงนี่คือสิหลายปีแล้วเนาะน้องแดงเนาะ
บ่แม่นไก่ผูเฮาไก่ผูเรา
เจ้าบ่ได้คือจะขายบ่
บ่แม่นไก่ผูเฮา
ขายไผซะ
ไก่ผูมันจะไปทางไหน
เออ
ไก่เพื่อนเรา
ไปน้องแพรว อืม จังไดเนาะน้องแดงก็ได้
น่ะ
เมื่อลงเบิ่งเนาะนะ
ถ้าว่าบ่เมื่อลงเบิ่งมันก็บ่ฮู้
อ่า ทุกอย่างต้องลองต้องพิสูจน์บ่
แม่น
บ่ลองบ่ฮู้ได้เนาะ อืม โทรหาแม่บ่คืนนี้
โทรให้อื้อสะอื้นไป
ฮะให้ให้อีกแล้ว
ให้ แม่ เราเลยให้ก่อนเฮา แล้วเฮาน่ะให้ตามหลัง
โอ้เห็นแม่ให้ได้ให้น้ำหลัง
แม่น
โอ้ยเนาะแม่กับลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฟังแล้วก็นี่แหละ เพิ่นเว้าในไหนจังไห้นะ
อ้าวเพิ่นว่า เพิ่นว่านอนผู้เดียวเพิ่นเป็นห่วงเฮาแต่นอนแต่ผู้เดียวหั้นแหล้ว
เออเป็นห่วงคักกะดีเนาะแม่โจรนี่
แม่น
อืม
คิดฮอดเด้อเพิ่นว่าแนวนี้เฮาก็น้ำตาคู่
อ่า เออ ซื้อซื้อใช้กันในบัดนี้
แม่นเว้าเว้าเว้าไปเว้ามาคือจั่งไห้
อ่า
เมื่อคืนนี้น่ะ เมื่อคืนนี้เฮาก็ แบบปิดโทรศัพท์แล้วก็เฮาก็ ไห้คือกัน
อ่า เพิ่งแต่บ่เจ้าให้นะ
ก็บ่ถึงปานใดประมาณ ประมาณแปดเก้าโมงก็สิแจ้งแล้วนะ
อืม
ไห้คิดฮอดเลา
ให้คิดฮอดลาว
ไห้คิดฮอดก็หลายคนอยู่คิดฮอดน้องคิดฮอด
น้องนี่น้องกับแม่โจนี่ซ้ำกันบ่ความคิดฮอดนี่
แม่นคิดฮอดคือกันคิดฮอดเบิด
เออ น้องตูมน้องบิวน้องน้องบิวได้เป็นอันน่ะอ้ายเนาะ
เป็นอ้ายเป็นอ้ายน้องตูม
อืม
ในเฮาน่ะบัดนี้เฮาน่ะเป็นเอื้อยเพิ่น
อ่า ถึงแม้นว่าบ่แม่นน้องแท้ๆก็ฮักแพงเนาะน้องแดง
อืม เคยอยู่นำกันแล้วเคยแบบหยอกกันแล้วนะ
อืม อ่า
แบบหยอกแบบตีกันแล้ว
อ่า
เขาเมื่อแล้วมาเยี่ยมเฮาแหน่เด้อเอื้อยมันว่า
เออ
เออเฮาว่า สิเมื่อเยี่ยมดอก
เพิ่นเว้าในโทรศัพท์บ่
แม่นแล้วเฮาก็ มันก็คุยกับเฮานี่แล้วเฮาก็คุยกับมัน
น้องบิวบ่คือน้องตูม
น้องบิวน้องตู้ก็คุยนำกันื
อ ม
เฮาเป็นห่วงเด้อว่าระวังเด้อว่านอนผู้เดียวหั้นแล้วอะ
เออ
มันเว้าแนวนี้แหละเอื้อยว่าเออเอื้อยว่า
เออ
เป็นห่วงก็เป็นห่วงก็เฮ็ดได้ไปบ่ได้ว่าตัวเองก็เว้าแบบนี้
เออ เออ
น้องก็ไห้เฮาก็ไห้คิดฮอดกันน่ะ
โอ้ยเนาะ ให้ซึกซึก <laughs>
บัด บัดปิดโทรศัพท์แล้วบัดนอนคิดไปคิดมาไห้ผู้เดียว
เอ้า
คิดฮอดกันคิดฮอดน้อง
เออ
คิดฮอดแม่ก็หลายคนอยู่
เออ
เมื่อบ้านน่ะโทรมาหลิ้นนำกูคุมื้อคุมื้อแหน่เด้อเลาอะ
เออ
กี้นี้ก็โทรมาหาแต่เราบ่มีเวลาตอบเขา
เออ โทรมาดินเด้
แม่นโทรมาหลิ้นนำ
คุณได้รับคุณของน้ำจากน้องบิวแล้วเดี๋ยวบอกนี่ไหนเมื่อวานนี้เอ่ยก็บ่ได้มา
โอ้โดย เราก็เบิ่งอยู่ในคลิปอะนะ
อ่า
คือว่าเบิ่ง จักคลิปไผว่า อัน พ่อพ่อแม่ถามว่าคิดฮอดบ่เอื้อยก็คิดฮอดคือกันมันว่า เราเบิ่งในคลิปนะเราจนไห้
อ่า โอ้ เออ แม่นน้องตูมน้องบิวอาจสิคิดฮอดเจ้าอีหลี
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เคยอยู่นำเจ้าก็หลายปีแล้วเนาะ เพิ่นก็มีความผูกพันหลายเติบแหละว่าซั่นซะเนาะ
อืม แบบไปทางใดก็มีแต่สอนกันไปแบบ นั้นได้
อ่า
เอื้อยกับน้อง สอนกันไป
อ่า
หักแหละ
ตอนอยู่นำกันแต่กี้ตอนเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดเรือนให้ได้นอนบ่อนเดียวกันบ่
นอนนำกันนั่นแหละกับเอื้อยกับน้อง
เออเพราะว่าเรือนแต่กี้หลังน้อยๆเนาะ
แบบน้อยๆหนึ่งนะ
อ่า
หลังน้อยๆหนึ่ง อิพ่อน่ะนอนนอนกับแม่กับน้องกับผู้หนึ่งน่ะกับน้องตูมหั้น
อ่า อ่า
นอนกับพ่อกับแม่แต่น้องบิวน่ะมานอนกับเรา
อ่า บัดตอนเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเรือนให้แล้วก็ยังนอนนำกันอีกอยู่บ่
บ่ได้เราก็นอนคนละที่คนละทางแล้ว
เออเพราะว่ามันก็กว้างกว่าแน่เนาะ
แม่นบ่ได้นอนนำกันแต่ตอนหลังน้อยๆน่ะนอนนำกันอีหลีอะ
อืมแม่นแหล้วบ่มีบ่อนอยู่เนาะ
แม่นบ่มีบ่อนมันบ่มีบ่อนนอน
มีบ่อนอยู่บ่อนนอนพี่น้องเอ้ยแล้วก็พายุว่าซั่น
นอนก็ มันก็เล่นโทรศัพท์เราน่ะนอนหลับแล้ว
อ่า อ่า
เราน่ะตอนนั้นบ่บ่มักเล่นโทรศัพท์เนาะตอนเอามาใหม่ๆค่ะก็บ่ได้จับโทรศัพท์
แม่น อ่า
มีแต่น้องเล่นก็จับอยู่ดอกก็ ก็จับอยู่
อ่า
แบบเฮ็ดเวียกแล้วเราก็ปล่อยมันไว้
อ่า
แล้วเราบ่ได้จับ
โทรศัพท์อันที่ผู้ใหญ่ซื้อให้บ่
แม่นโทรศัพท์อันนี้แหละ
ยังอยู่บ่นี่นี่
ยังอยู่
จะลิ้นซุมื้อนี้
เราก็เล่นอยู่เด้ค่ะ
เออ
โทรศัพท์อันนี้แหละตอนแบบเขามีตัวซื้อให้เราเด้แต่ว่าเราดีใจแต่ว่าเราเป็นจากอันนั้น
อื ม ตัวอยากให้
แม่นมื้อนั้น
อ่า
อยากให้
บ่าวพามีกับบ่าวเทมาดินนำอยู่บ่ซุมื้อนี้
บ่บ่เห็นบ่าวบ่าวบ่มีนี่ก็บ่เห็นบ่าวเท่ก็บ่เห็น
อ่า
แบบ แบบออกอิหยังแบบเราไปร้องเพลงหั้นนะ
เออแม่นเราไปห้องเพลง
ก็เลยเราบ่มามันวุ่นวายเราก็บ่มาเลยละ
อ่า
เราถอนตัวออกว่า
อ่า
ไปหาร้องเพลงว่า
แม่น นางเอก เอ็ม วี อันบ่าวพามีแล้วอันกี้นี่ จะเห็นอยู่บ่
เห็นแล้ว
งามบ่
สาวสาวหยังก็
สาวแม็กกี้
แม่นสาวกี้เขาก็ได้เฟซแล้วคือกัน
อ่า อ่าสิบ่รบกวนน้องแดงในวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สมควรเติบเนาะนั่งดินน้ำน้องแดงกะ
มื้ออื่นมาเด้อ
จังว่าคันบ่โลกะจะว่าสิโลกะจัก
มื้อสุดท้ายมื้ออื่นมื้อสุดท้ายได้
เออ
มื้อสุดท้ายค่ะสิเมื่อพู้นแล้วมื้อสุดท้าย
จังว่าคันว่าบ่บ่ยากเวียกบ่ของบ่ค้าก็สิมาส่งทางอยู่
เลย
น้องแดงเอ้ยคันแม่นยากคันแม่นคันแม่นบ่เห็นเอื้อยน่ะแม่นเอื้อยยากเด้อ
แม่น
เอื้อยยากหัวเข่าขาขา <laughs> โอ้ยน้อยเศร้าเลยบัดนี้ทั้งเศร้าแน่ทั้งขึ้นไปขึ้นมาก็เศร้าแน่ดีใจแน่ที่น้องแดงที่ได้
แม่น
เมื่ออยู่น้ำญาติจักได้ไหนจิตใจนี่ก็ได้
เราก็คือการแบบ แบบเคยอยู่แบบ
บอกบ่ถูกพี่น้องเอ้ย
แบบเคยอยู่นำกับครอบครัวแล้วบัดบ่อยากปะมันแบบจำเป็น
อ่า
ไปทางใดมันก็ลำบาก
บัดสิไปอีหลีบัด ก็คิดฮอดอยู่บ่เฮือนนี่บัดสิ
ก็คิดฮอด ก็อยากให้
อ่า อ๋ออยากให้บ่อยากจากเฮือนนี่
แม่นเคยอยู่แล้ว
เออก็บ่บ่ติน้องแดงนะพี่น้องเนาะ
แบบเคยอยู่นำแบบเคยอยู่นำครอบนำครัวแล้วหั้นนะ แบบกินข้าวกินนำกันแบบอันนั้นก็
อ่า
ตอนน้องเข้าโรงเรียนก็มีแต่มานอนอยู่ที่ที่น้อง
อ่า
น้องบีค่ะ เขา
ปกติแล้วเนาะอีกอย่างพ่อก็เสียเสียอยู่เฮือนหลังนี้เนาะ
อืม
บัดสิได้อัน ไปอยู่นำญาติพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเมื่อเพิ่นก็บอกพ่อแล้วจุดธูปบอกพ่อแล้วว่าเฮาสิเมื่ออยู่นำ อาวนำอาก็บอกเพิ่น
เราก็เอารูปเราเมือนำใด
อ่า
ถ้าบ่เอารูปเราเมือก็ มันบ่มีไผอยู่เด้
อืม
น้ำก็ตักเต็มเรียบร้อยเข้าห้องน้ำเรียบร้อย
อืม
เต็มช่องกระปุยเลยมื้อนี้น่ะ
อืม เจ้าเฮ็ดเวียกมื้อนี้น่ะ
แม่น
บัดสิได้เมื่อบัดบัดบัดสิบ่ได้ใช้ปานใดบัดหิวข้าวจนเต็มมื้ออื่นนี่ก็สิได้เมื่อแหละ
เอาแบบหิ้วไว้หั้นนะแบบบางเทื่อว่าน้ำเบิดอีหยังหั้นน่ะภายในเรายังมีน้ำ
อ่า อ่า หิวไว้ก็ดีคือกันเนาะ
แม่น
บางเทื่อบัดอยู่บ่ได้ก็เอากลับมาอยู่บ้านเฮือนเฮาคือเก่า
แม่นใครแน่อัน อันใครแน่ยังมีกระพุยอันหนึ่งเขาว่ากระพุยเบิดยังเหลืออันหนึ่งก็ใครแน่
อ่า
อันนี้รถคอขอดอะไรมันก็ ก็บ่ได้
อ่า แม่นแล้วเฮือนสามน้ำสี่
อืม
น้ำเองบ่ให้ขาดเพิ่นเว้าอยู่
ในนี่ก็มีคือกันน้ำ
เอ
เขากลัวไปฮะ
อ
ก็มีกันหนองงูยังกลัว
นี่เนาะพี่น้อง
หาไป
ถังเต็มบ่นางเลย
เต็มแล้วเขาตัก
จะกินบ่เอาไว้กินบ่หรือไว้ใช้
ไว้ใส่ไว้อาบไว้นี่ว่าซักอยู่
เออ แม่นแน่เนาะ
เหลือล้างถ้วยล้างชามบ่วันนึงน่ะ
อ่า
เป็นงัวก็ เป็นงัวก็ไปปะไว้อยู่เพื่อนไปแล้ว
ๆอืม
เกลืออีหยังก็ไปปะอยู่แล้ว
อืมล็อกไว้เอ้า
เก็บไว้
แม่น
เก็บไว้ก่อนจังเมื่อ เป็นงัวก็ซื้อซะบ่ก็บ่ซื้อแต่เก่า ขอเอามาแต่กี้โอ้
โอ้ยเย็นใจว้อยแหละมื้ออื่นนี่เนาะ
อืมบ่เห็นแล้ว
ขี้งอให้น้ำนองแดงนี่ คิดค่อยนะเพิ่นเพิ่นสิเมื่อพี่น้องเอ้ย
เขาอะเมื่อก็พากันไห้สะอื้นสะอื้นเลยค่ะ
อ่า
คันขนาดเมื่อคืนนี่ก็ยังโทรมาก็ยังไห้
โอ้ยเนาะ
หกโมงแล้วเขาก็เขาเขาเข้าห้องน้ำแล้วเขาโทรมา
อ่า ไผอ่ะแม่บ่
แม่มันเป็นห่วงเฮา
อ่า
แม่ว่าเข้าห้องน้ำแล้วเพิ่นโทรมาแม่
ประมาณหกโมง อ่า
เพิ่นโทรมาเฮาว่าโทรมายังเฮาว่า กินข้าวก็ยังลูกเฮาว่า เฮาว่ากินข้าวกับไข่ว่ะ
อื
โอ๊ยสิเป็นหน้าไข่แหละแล้วว่ะ
ม อ่า
ไห้ได้แม่
อ่า
เฮาก็คุยเราอยู่ในห้องน้ำบ่
อ่า เฮ็ดจั่งใดซั่นเนาะ
เป็นห่วงอยู่
น้อง
น้องบิวน้องตุ้ม
อืมติแล้วเอื้อยสิได้ไปอยู่ไกลเด้
เป็นห่วงเด้อว่ะ นอนหันระวังดีเด้อมันว่ะ เอาผ้ามีดโลดมันว่ะว่าแบบนี้แหละ
อ่า อ่าเพิ่นบอกเอื้อยเพิ่นติ
แม่มันเป็นห่วงเฮาอีหลีใด
อืม เอื้อยก็เป็นห่วงเจ้าคือกันนะเอ้ย
แม่นเฮากะ
แต่ว่ามันก็ไกลกันโพดเนาะยามค่ำยามคืน
แม่มันไกล
อ่าสันพี่น้องเอ้ยสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะก็ขอบใจน้องแดงเนาะเพิ่นนั่งดินนำพี่น้อง
เลยขอบใจหลายๆ
<laughs> อ่า
ที่มาถ่ายคลิปเขาเป็นหมู่นำ
อ่า
<laughs>
พอบ่เหงาบ่
แม่น
คันอยู่ผู้เดียวบัดอยู่ก็ก็แคกอยู่บัดเหงาเนาะ
แม่นเหงาอยู่แบบหนึ่งแบบ อันนั้นแบบหนึ่งแบบเบิ่งตะกร้าแหน่แบบหนึ่ง
อื ม โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สว่างกับน้องแดงก็ สิได้กล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี
บ๊ายบาย
<laughs> อ่าน <laughs>
<chuckles>